Tae Guk Gi The Brotherhood of War ปี 2004 เป็นหนังแอคชั่นดราม่าที่บอกเล่าเรื่องราวการต่อต้านสงครามผ่านความรัก และการเสียสละของสองพี่น้องจินซอกที่รับบทโดยวอนบิน น้องชายผู้เป็นความหวังของครอบครัว ต้องถูกเรียกไปเป็นทหารอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ครับ และจินแทรับบทโดยจางดองกัน พี่ชายที่มีบุคลิกห้าวหาญที่อาสาเข้าร่วมรบในสงคราม และต้องคอยปกป้องดูแลน้องชายอันเป็นที่รักของเขาด้วย
They did not believe in.
และในสมรภูมิรบก็ทำให้เขาทั้งสองต้องพรากจากกัน ภาพยนตร์เกาหลีเรื่องนี้เรียกได้ว่านอกจากเนื้อหาที่ทำออกมาได้อย่างลึกซึ้งกินใจ ยังยอดเยี่ยมไปด้วยงานโปรดักชันการสร้างสรรค์ฉากสงครามที่อลังการ ดูสมจริงจนน่าขนลุกเลยล่ะครับ มหากาพย์ภาพยนตร์ที่ใช้ทุนสร้างกว่า 12 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ เพื่อสดุดีวีรกรรมของผู้กล้า และไว้อาลัยให้กับการสูญเสียที่เกิดขึ้นในสงครามเกาหลีช่วงปี 1950 ถึงปี 1953 ครับ
They fought for honor.